ตำนาน ขุนบรม โคตรเหง้าเผ่าไทยสู่เครือข่ายเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทร นิทาน ขุนบรม เป็นตำนานเก่าแก่ของชนชาติไทยสะท้อนการอพยพโยกย้ายและเคลื่อนตัวของชนชาติที่พูดภาษาตระกูลไทไตจากจ้วงผู้ไทยทางตอนใต้ของจีนบริเวณมณฑลกวางสีและภาคเหนือของเวียดนาม สู่ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงและค่อยๆ กระจายตัวสู่บริเวณโยนกต่อเนื่องถึงลุ่มแม่น้ำสาละวิน และแม่น้ำเจ้าพระยา ในตำนานขุนบรมเป็นทายาทแถน ผีฟ้าพญาแถน อยู่เมืองแถน เดียนเบียนฟูในปัจจุบัน ขุนบรมมีลูกชายเจ็ดคนเมื่อเติบโตจึงแยกย้ายกันไปสร้างบ้านแปงเมืองในพื้นที่ต่างๆ เกิดเป็นเครือข่ายเครือญาติของเมืองต่างๆ ทั่วอุษาคเนย์ในภาคพื้นทวีปได้แก่ 1. ขุนลอเมืองหลวงพระบางในลาว 2. ยี่ผาลานเมืองหอแตสิบสองปันนาในจีน 3. สามจูสงเมืองแกวช่องบัวในเวียดนาม 4. ไสผงเมืองยวนโยนกลุ่มแม่น้ำกกแม่น้ำอิงแม่น้ำโขงในไทย 5. งูอินเมืองอโยธยาสุพรรณภูมิลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในไทย 6. ลอกลมเมืองคำเกิดลุ่มแม่น้ำโขงในลาวและ 7. เจ็ดเจืองเมืองพวนแขวนเชียงขวางในลาว จะเห็นว่าทายาทขุนบรมมาสร้างบ้านเมืองในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันอยู่ในดินแดนไทยสองเมืองได้แก่อโยธยาสุพรรณภูมิและยวนโยนกแม้จะมีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติใกล้ชิด ตามตำนาน แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคู่สงครามขับเคี่ยวกันอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เพราะยวนโยนกพัฒนาเป็นรัฐล้านนาส่วนอโยธยาสุพรรณภูพัฒนาเป็นรัฐอยุธยาในกาลต่อมา ความสัมพันธ์ข้างต้นยังเกิดขึ้นกับเมืองเชื้อสายขุนบรมอีกแห่งในลาว คือหลวงพระบางซึ่งต่อมาคือรัฐล้านช้าง ประจักษ์พยานสำคัญขององค์การเป็นเชื้อสายว่านเครือขุนบรมของรัฐอยุธยาคือ การที่กษัตริย์อยุธยาในวงศ์สุพรรณภูมิมีพระนามว่า บรมราชา ต้นตอของคำนี้มาจาก ขุนบรม เพราะถือเป็นวีรบุรุษในตำนานและเป็นทายาทของแถน แม้ปัจจุบันเมืองแถนหรือเดียนเบียนฟูจะอยู่ในเวียดนาม แต่ถือเป็นเมืองลาวเก่าดังระบุในตำนานขุนบรมตอนหนึ่งว่า พระยาผีแถนจักให้ท้าวขุนบรมลงมาเกิดในเมืองลาวเก่า เป็นหลักฐานกลายๆ ว่าล้านช้าง หลวงพระบาง นับถือเมืองแถนเป็นถิ่นบรรพชน
เหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย โอ้
ร่องรอย เส้นทาง หรือการเคลื่อนย้ายผ่านตำนานขุนบรม สะท้อนการโยกย้ายของคนพูดภาษาไทไต และวัฒนธรรมไทไตจากเมืองแถนในเวียดนามก่อนลงใต้มาถึงไทยหรือรัฐอยุธยาได้เป็นอย่างดี เพราะสอดคล้องกับเส้นทางการค้าของดินแดนภายในภาคพื้นทวีป
พี่ต้อมเห็นแล้วใช่ไหม พัดลม
แม้เส้นทางจะไม่ถูกระบุชัดเจน แต่เชื่อได้ว่ามีการเคลื่อนไหวทางการค้าบริเวณนี้มาร่วมพันๆ ปีแล้วก่อนจะขยายตัวเมื่อการค้าสำเภาจีนเติบโตเมื่อราวหลังปี 1500 ทำให้เราพบหลักฐานการโยกย้ายของผู้คนในกลุ่มภาษาและวัฒนธรรมไทไต จากดินแดนภายในสู่ลุ่มแม่น้ำท่าจีน ฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศ อธิบายเรื่องนี้ในหนังสืออำนาจของภาษาและวรรณกรรมไทยว่าเนื้อหาในเรื่องขุนบรมและลูกชายทั้งเจ็ดนั้นเชื่อว่าถูกสมมุติขึ้น แม้แต่คำว่า บรม ก็ไม่ใช่คำในตระกูลภาษาไทยไต แต่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตแปลว่าอย่างยิ่ง ที่สุด ประเสริฐ จึงเชื่อได้ว่าแต่งขึ้นภายหลัง แต่ตำแหน่งบ้านเมืองและชื่อบ้านนามถือว่าใกล้เคียงและสัมพันธ์กับความจริง อนึ่ง บริเวณมณฑลกวางสีถึงตอนเหนือของเวียดนามมีร่องรอยของบ่อเกิดของวัฒนธรรมที่เรียกว่า วัดนอทะรมดงเซินซาหอวิ่งก่อนเกิดการโยกย้ายลงใต้ของคนพูดภาษาไทไต มาตามเส้นทางบกสู่ลุ่มแม่น้ำโขงกับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงแม่น้ำท่าจีน เส้นทางดังกล่าวทำให้เกิดเครือข่ายเส้นทางการค้าทางบก ที่ทอดยาวข้ามคาบสมุทรจากตอนใต้ของจีนผ่านดินแดนตอนในของอุษาคเนย์และเชื่อมทะเลจีนใต้กับทะเลอันดามัน มหาสมุทรอินเดียผ่านเครือข่ายเมืองของกลุ่มชนที่พูดภาษาไทไต หลักฐานสนับสนุนคือความคล้ายคลึงกันทางภาษาของชนชาติไทกับผู้คนในบางส่วนของเวียดนามและตอนใต้ของจีน คือพูดภาษาตระกูลไทไตเหมือนกัน ความเชื่อเรื่องแถนและขวัญ การทำนาทดน้ำ ประเพณีทำศพครั้งที่สอง รวมถึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับโลหะสำริด ทั้งหมดคือความเชื่อมโยงที่สะท้อนรากเหง้าทางชาติพันธุ์ ภาษาและวัฒนธรรมของคนไทกับกลุ่มชนที่พูดภาษาตระกูลไทไต ทั้งในเวียดนาม ลาว และจีนตอนใต้ โดยมี ตำนานขุนบรม เป็นกุญแจสำคัญ